จังซี่ละเนาะ ชีวิตของกระเทยเฒ่า
เป็นหยังอีกบาดนี้แม่ค้าหน้าหมา
พ่อใหญ่เล่น
ฮะ
ข้อยมาปรึกษาปัญหาหัวใจเจ้า
ปรึกษาปัญหาหัวใจอิหยังอีกเย็น
ข้อยว่าสิปากับผัวซะดิ
มึงตัดสินใจคักแน่ละไปอยู่
ข้อยก็ตัดสินใจอยู่ 3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละ ข้อยว่าอาทิตย์นี้มันเป็นแปลกๆ มันบ่มาบ้านซะดิ
กูก็ว่ามันเป็นแปลกๆ คือมึงว่าอยู่
ปกติมันต้องมาแล้วเด้เนาะ
วันเสาร์อาทิตย์นี่มันต้องมา
แลงวันศุกร์มันมาแหละปกติน่ะ
แม่น
เทอมปีที่แล้วมันบ่เป็นไห้ปานนี้
แม่น ผิดสังเกตนี่แหละกูว่า
บัดนี้ปิด อาทิตย์นี้ปิด 4-5 มื้อมันก็บ่มาหาข้อย
4 มื้อ 5 มื้อรวดแหม
เออ หั่นล่ะ ข้อยเลยมาปรึกษาเจ้า
ปรึกษาก็ปรึกษาได้ แต่ว่ากูปฏิบัตินำบ่ได้ กูปรึกษากูให้ความรู้ได้
จะว่าข้อยปากับมัน จะว่าข้อยสิมีผู้ใหม่บ่
เฮ้ย ระดับเจ๊แหล่แล้วมันต้องมีผู้บ่าวใหม่ได้เสมอ
แม่นอยู่แล้วข้อยว่า
เออ
ข้อยสิปามันเลยบักมา ข้อยบ่เอามันอีกแล้วต่อไปนี่
มึงเอามาโลด สั่งสอน
ข้อยสิไปเอาผัวฝรั่ง
เอาฝรั่งเลยบ่
เออ สามีต่างชาติ ข้อยสิพาจะไปขี่เครื่องบินเบิร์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 นทั้งฟ้ากินข้าวขี่ลงมาจะไปกระสร้างมัน
เอ้ย กูมักแนวนี้แหละ
เข้าใจบ่
ใจปั๊มปั๊มโลดนะ
หั่นล่ะ ข้อยสิไปเอาจังได๋ ข้อยก็สิไปเอา มันเปลี่ยนแปลงหลายเทื่อแล้ว อาทิตย์ที่แล้วข้อยก็คว้างแล้ว อาทิตย์นี้แฮงหยุดยาว แฮงบ่อยากมาบ้านมาเฮือน ข้อยถามแหน่ มันเป็นอีหยัง สิพาข้อยไปซื้อเบิ่งได้เป็นหยัง
กูก็เหลือโตนมึงอยู่นี่แหละ เดี๋ยวนี้
แต่แม่ข้อยก็บอกว่าเอาผัวใหม่โลดเด้อหล่าเด้อ อย่าไปถามไปคว้างมันหลาย ชาวบ้านดังแก่มันบ่ฮักเฮาจริงใจดอกพานดา
เฮ้ย มันแม่นความเล่าเว้าอีห่ามึง
โอ้ย ก็ซ่างละ ข้อยก็ฮักของข้อยเนาะ
มึงจับใจได้บ่เจ้านี่
ข้อยก็สิทำใจอยู่ ก็ได้ว่าข้อยมาปรึกษาเจ้า เป็นจังได๋ความคิดเจ้านี่ เป็นจังได๋ มันจะข้อยได้ผัวใหม่บ่ซะนี่
ความคิดกูนี่ว่า ปาเลย
ปาเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
เออ ถ้าเจ้าบอกข้อยปา ข้อยก็สิปา ข้อยสิตัดขาดแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ข้อยก็สิบ่คืนไปหามัน
เออ
ข้อยพานาแพ้อยู่บ้านมัน มันคือของข้อยอยู่บ้านมัน คือของมันอยู่บ้านข้อย ข้อยก็สิโคตรคืนมัน
ปันกันโลด
บ่ปัน
เออ
ข้อยบ่เอาอย่างนั้นสิทับปวง
ให้มันเลย มันเลย
ไปให้มันหมดเลย
เออ มันไอ้ปั๊มปั๊มปั๊ม
เบิ่งโลด
ไปโลดนะ
ข้อยสิไปหาเอาใหม่ให้มันใหญ่กว่าเก่า แต่ข้อยคือไปข้อยคือย่านเด้อพ่อใหญ่เล่น ถ้าเทียบไปพ้อบ่ถือของดีบ้างได้พ่อใหญ่อันนี้
เอ้า มึงก็เรียกนี่ติ มีตาอยู่เนี่ย
เอ้า
เบาลัง เบาลัง ขึ้นไปเบาลัง
เบาลัง
เออ
ลังมันดีหมดสมองอยู่ซะบ่
เฮ้ย ก็ดีหมดถูกเนาะ พอแขนพุ้น
ว้าย ฮะ พอแขนเข้าไปพอชุบมันอ่อนเด่นเนาะ มันสิได้อยู่บ่ เนี่ยก็บอกว่าซั่น
มึงก็ต้องเราหดโลดแล้ว มึงก็แข็งกระดือกระดือขึ้นนั่นตัว
โทรศัพท์เจ้าติ
โทรศัพท์มึงตัว
เอ้า
ของกูบ่ได้พกมาไหม
พ่อใหญ่เล่น
ฮะ
มันคือตายยากแท้
นั่น
บักมาโทรมา
รับบอกมันไป เลิก
วางซั่นบ่
เฮ้ย เสียกูดิ
เลิกเลย
เลิกเลย
เลิกเลยเหรอ
เออ
ทำใจมัน
ไอ้นี่
ฮัลโหลเฒ่า ว่าจังได๋ มาเล่นเฮือนพ่อใหญ่เล่น
เอา เอา
เงินหมดแล้ว
คือเว้าแนวนั้น ใจปั๊มปั๊มไหม
เออ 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 ข้อยกำลัง ข้อยสิออกไปโอนให้จักหน่อยนี่ล่ะ
เอา
เออ อัน
ไปแล้ว
เจ้าค่ากิจกรรมที่เจ้าว่าได้มา
ปาแม่มันแนวใด มันคือว่าสิปาผัว มันหมา เป็นกูเป็นหมาอีกหรือตัวนี้ไหม บู๊